สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ บอลลุงหนวดและ ช่อง YouTube บอลลุงหนวดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับตลาดซื้อขายนักเตะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับของประจำวันที่นะฮะสิบหก นะครับ กรกฎาคมนะครับว่า มีข่าวไหนเด่นข่าวไหนดังบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ Here we go นะครับไม่ใช่ Here we go นะฮะแต่ได้ตั้งนานละ นะครับก็คือแค่ ประกาศนะครับเรื่องของ อ่าประกาศอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับก็คือลายของคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับก็ แมนยูนะครับประกาศนะครับคว้าตัวคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับ นะครับที่หมดสัญญานะครับ กับแบรดฟอร์ดนะครับโดยอีริคเซ่นนะฮะก็จะหลดปากกาเซ็นนะครับอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับผม นะฮะก็ยังอยู่ในเรื่องของ อ่าแมนยูอยู่นะฮะ ก็เรื่องของมาร์ติเนสนะครับล่าสุดนะเอเย่นส่วนตัวก็เดินทางถึงเมืองแมนยูแมนเชสเตอร์แล้วนะครับ ก็ เตรียมปิดดิวนะครับซบปีศาจแดงนะครับอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า ผมก็อยากเห็นเขาชูชูเสื้อนะว่าโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพราะว่า แมนยูเดี๋ยวเขามี อะไรอ่ะ มีข่าวกับทีมไอ้คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยแต่ก็ได้ช้านะครับนี่ฮะ ล่าสุดก็มี ของมาร์ติเนสนะครับลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยฮะก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะฮะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ นะ ก็ รายละเอียดของข่าวก็มีไม่เยอะหรอกครับก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ตกลงขาย นะครับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับกองหลัง นะครับตัวเก่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนะครับ อ่าค่าตัวเนี่ยอยู่ราวนะครับประมาณนะครับห้าสิบห้าล้านยูโร นะครับก็ถือว่า Here we go ไปอีกคนหนึ่งนะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับเหลือแต่ตรวจร่างกาย นะครับผม นะ ก็มาถึง เอ่อต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็เป็นอ่าไอซ์โมร็อกโกนะครับ ลีกของฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับประกาศ อ่า ประกาศเซ็นสัญญานะครับ ของบริสนะครับเอมโบโรนะครับกองหน้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ นะครับของโบรุสเซียนกลัดบัคนะครับด้วยค่าตัว สิบสองล้าน สิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะครับโดยเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับ มาถึงทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ ยังนะครับ ตอบรับข้อเสนอชิ้นสุดท้ายนะครับจากบาร์เซโลนาโดยการซื้อตัวของ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ นะครับ ด้วยค่าตัวถึง ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ โอ้โห ก็แพงอยู่นะ สำหรับค่าตัวนี้นะครับโดยเลวานดอฟสกี้นะครับจะเซ็นสัญญาค้าแข้งอยู่ในถิ่นทิมนูนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มนะครับหนึ่งปีนะครับจาก รายงานจาก Sky Germany นะครับผม นะฮะ ก็ ปิดไปอีกคนนะครับ นะ มาถึง เรื่องของ อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยกำลังไปได้สวยนะครับในการเจรจากับแมนซิตี้นะครับเพื่อนะครับขอซื้อตัว โอเค็กซานเดอร์นะครับอเล็กซานเดอร์นะครับซินเซนโกนะครับแบ็กซ้ายนะครับของยูเครน นะครับประจำทีมนะครับโดยตอนนี้นะครับเริ่มพูดคุยเรื่องเงื่อนไขสัญญา กับนักเตะส่วนตัวเออกับนักเตะ นะครับ บ้างแล้วนะครับผม ก็ถือว่า มีความคืบหน้า นะครับ ส่วนมาถึงอ่ายูเวนตุสนะครับพร้อมจะล่าตัวนะครับกาเบรียลนะครับ มากาเนตนะครับ เซนเตอร์ของอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับหากตกลงขาย มาตายเดลิกได้นะครับให้กับอ่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับเมื่อวานผมรายงานไปแล้วนะครับว่า บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ขอซื้อ นะครับมาตายเดลิกนะครับ ส่วนยูเวนตุสก็ อาล่าตัวของกาเบรียล นะครับมากาเนตนะครับ แบ็กเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลเนี่ยเพื่อมาทดแทน นะครับถ้า อ่า ถ้านะครับเดลิกย้ายไป นะครับผม อ่า แล้วก็มาถึง เรื่องของนาโปลีนะครับเล็งสอยอันดูดาดิยาโลนะครับเซนเตอร์แบ็กของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมาแทน อ่าคาริดู ดูริบาลีนะครับหลังจากที่ อ่า <coughs> ขอโทษทีนะฮะหลังจากที่นาโปลีเนี่ย ได้ขายไป นะครับให้กับเชลซีเนาะด้วยค่าตัวถึง โอ้ แพงอยู่นะ ด้วยค่าตัวถึงห้าสิบกว่าล้านนะครับ นะครับก็ถือว่า แพงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับก็มีปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับกำลังจะย้ายกำลังจะปิดดีลนะครับ ตัวของฮูโก้นะครับ เอคิทีเอเกนะครับ ดาวรุ่งแรงนะครับด้วยค่าตัวสามสิบล้านยูโร นะครับ ก็ถือว่า แพงๆทั้งนั้นเลย นะฮะ ส่วน อ่าข่าวสุดท้ายนะครับ สุดท้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะฮะ อ่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับยื่นข้อเสนอนะครับให้กับ อ่าเรื่องของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับที่จะซื้อตัวของ คอนราดนะครับไลเมอร์นะครับ กองกลางตัวเก่งของทีม อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ อ่าตรงนี้ครับอ่าที่ข่าวเสนอมานะครับก็อยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรนะครับ นะฮะแต่ว่า ไลป์ซิกเนี่ยต้องการอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านนะครับก็ <coughs> อย่างไรก็ตามนะครับ ไลเมอร์เนี่ยครับแสดงความต้องการที่ชัดเจนที่จะย้ายไปร่วมทัพเสือใต้นะครับอันนี้มีความชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็ หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับการ อัปเดตนะครับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ประจำวันที่สิบหกนะครับที่ผ่านมานะครับก็คือวันนี้แหละนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับด้วยนะครับ ก็ถ้า อ่า ถ้าผมนะครับถ้ามีข่าวอะไรเคลื่อนไหวอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมผู้ฟังนะครับได้รับฟังกันอีกนะครับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ